สวัสดีครับ รายการกงล้อชีวิตก็ได้มาพบกับทุกท่านอีกแล้วสำหรับวันนี้ วันนี้เราจะนำเสนออาชีพอาชีพหนึ่ง ที่ทุกคนต้องรู้จักกันดีนะครับ ถ้าไม่มีอาชีพนี้ เราก็คงไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะครับ อาชีพนั้นคือ อาชีพอะไรเอ่ย ก็คงไม่ต้องบอกกันนะครับ
มัวเมา ไม่ฟัง
และเราจะนำทุกท่าน ไปพบกับชีวิตของหญิงผู้หนึ่ง
เมื่อยาม
ที่ทำงานเห็นแก่ได้เห็นแก่อมิสินจ้างรางวัล
ดับเปลวไฟ
ไม่นึกถึงบาปบุญคุณโทษ
อย่ายอมให้มัน
เรื่องราวจะเป็นเช่นไร โปรดติดตามใน
อย่ายอมตาม
กงล้อชีวิตตอน
ให้ธรรมะนำ
บาปหลอนได้แล้วครับ
แสงไฟในธรรมนำส่องใจให้ใสกระจ่าง พุทธองค์นำทางยังจุดหมาย สู่หนทางดีงามพ้นบ่วงกรรมที่เคยเวียนว่ายปลอดจากทุกข์ใดๆทางปวง
ลุงกำนัน ลุงกำนัน
เออว่าไง
แย่แล้วลุงกำนัน
วิ่งมา
พอดี
ทำทำหน้าตาตื่นมาเชียวมีอะไร
เออคือว่าเออเออเอออีแก้วเมียข้านะลุงกำนันอีแก้วเมียข้าแย่แล้ว
อ้าว อ้าวทำไมอ่ะเป็นยังไง
มันมันมันเออมันมันเจ็บท้องจะออกลูกจากลุงกำนัน แล้วนี่มันก็มืดค่ำแล้ว รถลาแถวนี้ก็ไม่มีแล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะลุงกำนันเกิดมันคลอดลูกตายขึ้นมาจะยุ่งกันใหญ่
เองอย่าทำให้ตื่นเต้นไป ข้ารู้จักหมอน้ำแย้อยู่คนนะหายอด อ่าชื่ออีผัน อืม เดี๋ยวข้าจะเอารถไป ตามให้ เองต้องไปกับข้านะ
ดีดีดีจ้ะเร็วๆหน่อยเถอะลุงกำนันเร็วๆหน่อยเถอะเดี๋ยวมัน
อ่าไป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 
มันจะแย่เอา
เออ
จ้ะจ้ะจ้ะ
หิน หินเอ้ย หิน อยู่ไหนอะลูก เอ๊ะมันไปไหนของมันวะ หินเอ้ย
อะไรอ่ะแม่ เรียกเสียงดังอยู่ได้
โอ้ยจนจะค่ำป่านี้นะเองไปไหนไปอยู่ใต้ถุนบ้าน มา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  มาขึ้นมาเตรียมข้าวเตรียมของเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ออกไปหาของป่าแต่เช้า
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ
สมุนไพรอ่ะ อืมสมุน
กำลังนั่งขัดเล็บอยู่เนี่ย
ไม่ต้องไปขัดเล็บขัดเล็บโอ้ยมาช่วยแม่เตรียมของก่อน
โอ้ยผัวจะได้ผัวรวยๆเขามั่งแม่โอ้มามามา
มีใครอยู่ไหม แย่แล้วช่วยด้วยจ้าช่วยด้วย
เสียงใครมันมาโวยวายผินบอกไปดูสิ
ป้าป้าพันอยู่ไหมจ้า
อยู่จ้าอยู่อยู่มีอะไรอ่ะ
เอา เอาอีหนูแม่ยังอยู่หรือเปล่าล่ะ
อยู่จ้า มีอะไรอ่ะ
พอดีเมียฉันจะออกลูกนะจ้าก็จะขอป้าพันไปช่วยซะหน่อย
แม่เขาจะคลอดลูกน่ะ
ใคร ใครมันจะคลอดลูก
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ ฉันฉัน เออฉันไอยอดลูกตะยิ่งนะจ๊ะ
อ่า
อ่ะพี่ยอด แม่พี่ยอดมาน่ะเมียเขาจะคลอดลูก
อืม อ่ะ แล้วมันปวดนานหรือยังล่ะน่ะ
เออปวดมาได้รวมสามชั่วโมงแล้วจ้ะ
ตายห่าแล้วเอ็งก็เพิ่งจะมาตามข้าเนี่ยนะ
โอ้โหบ้านเหนือก็บ้านใต้ทางมันดีสิที่ไหนล่ะป้า
อ้าว เอ็งก็เพิ่งจะมาตามข้าเนี่ยนะ
มีใครอยู่เป็นเพื่อนเมียฉันนะจ๊ะฉันก็เลยมาตามยังไม่ได้แล้วพอดีฉันก็นึกถึงลุงกำนันขึ้นมาได้นะจ๊ะป้า
อืมดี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 อ่ะอ่ะพินพิน ถ้างั้นก็ไปเตรียมย่ามให้แม่ไป
อะไรอ่ะ เอออ่ะ ไปก็ได้
และเอ็งก็ตามข้าไปด้วยนะผินนาไม่ใช่มามัวแต่ไปนั่งทาเล็บทาปาก
อืมเดี๋ยวแต่งตัวซะหน่อย
ไปช่วยแม่หน่อย
เอออะ อนาคตอาจจะไม่ได้ ต้องเป็นหมอตำแยทั้งชาติก็ได้แม่จะลูกเขยรวยๆกับเขา ไปก็ได้
โอ้ ยเอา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  หวังจะจะได้ผัวเลยนะมึงเนี่ยไปไปไป อ่ะ มาเร็วๆสิผินเอ้ยจะถึงบ้านแล้วโหยมัวเดินแล้วเยื้องระยาดอยู่นั่นนะโหลูก <coughs> อ้าวไหนล่ะไอ้ยอด
นั่นน่ะจากกลางบ้านนั่นละ
โอ้ยตายแล้ว โอ้คงจะปวดหน้าดูดูสินั่นน่ะ บิดไปบิดมา อืมดูสิน่ะ
เดี๋ยวจะไปต้มน้ำให้แม่ก่อนนะ
เออดีวันนี้เองเก่งเองรู้หน้าที่ไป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  เองไปต้มน้ำแล้วก็เตรียม ไม้ลงไม้ลวกมาให้ข้าเดี๋ยวจะพอมันออกก็จะตัดสะดือมัน
มา
ไหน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 แก้วเอ้ย ไหนไหนไหนพลิกหงายให้ป้าดูดีๆสิลูก โอ้ย อะไรวะ มัน คลำคลำดูแล้ว เหมือนเด็กมันไม่กลับหัวนี่หว่า ตายแล้ววะกู เจอคนนี้ กูจะทำยังไงวะเนี่ยลองดูสิวะ หมอตำแยผัน มีอะไรมั่งจะทำไม่ได้ มา เดี๋ยวป้าจะลองดูสิมันเป็นยังไงไม่ออก ทำยังไงล่ะกู ค่อยๆดึงขามัน ดึงขาสิ
แม่ตีนโผล่มาแล้วนั่นแหละ
อ่านั่นน่ะสิ เองเห็นตีนมันแล้วใช่ไหมอีผิน
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป้าจะค่อยๆดึงขามันออกมา ว้ายตาย
แม่ขาขาด
ตายแล้ว แล้วจะทำยังไงเนี่ย โอ้ย
แม่ไม่ใช่ว่าตายแล้วเหรอ แม่เขาเงียบไปแล้วนั่นน่ะ
อืม มัน เอามันออกมา
แม่ขามันขาดนั่นน่ะเห็นไหม
ก็ขาดแล้วจะทำยังไงแล้วเองจะให้ทำยังไงแล้วปล่อยไว้เดี๋ยวแม่มันก็ตายห่าตามลูกมันไปหรอก ดึงมันออกมา อ่ะ
แม่
เอาหาแล้วเสียงอะไร
คอขาดออกมาแล้ว
โอ้ย อีนี่ก็ กูทำอะไรมึงก็พากไปพากไป
ก็มันจริงอ่ะ
มึงเห็นไหมน่ะแม่มองหน้ามึงน่ะ
คอมันออกมาเลยหัวมันอยู่ไหนอ่ะ อยู่ในท้องแม่มันนั่นน่ะ
มึงก็อย่าพูดสิวะกูกลัวนี่หาเอ้ย น่ากลัวจะตาย อุ้ย เสียงนก โอ้ ตายแล้ววนไปวนมาอยู่ตรงหลังคาอีแก้วนี่ละ โอ้ ยอดเอ้ยไอ้ยอด ไอ้ยอด
อ๋อจ้าป้าเออลูกฉันเป็นยังไงมั่งผู้หญิงหรือผู้ชาย
โธ่ไอ้ยอด
ฮะอะไรกันนั่นโอ้ป้าทำไม
ข้าข้าข้าโอ้
ป้าทำไมลูกผมมันถึงออกมาเป็นชิ้นเป็นอ่อนเป็นอันอย่างนั้นล่ะ
ย ลูกเองน่ะ มันไม่กลับหัว ข้าก็ไม่รู้จะช่วยมันยังไง ไปดูแม่มันก่อนเถอะโอ้ยข้าไม่เคยเจอเลย
โธ่ โธ่ลูกพ่อ
คนออกลูกแบบนี้
เอ็งจังบุญน้อยเหลือเกิน
โอ้ย
เกิดมายังไม่ทันไร เอ็งก็จากพ่อไปซะแล้วโธ่ป้าแล้วแล้วแล้วอีแก้วเมียฉันเป็นยังไงบ้างล่ะ
มันก็ไม่ตายหรอกยอด เพียงแต่มันสลบไปเท่านั้นล่ะอ่ะเดี๋ยวเขาจะเอาผ้ามาห่อแล้วเองก็เอาลูกเองไปฝังก็แล้วกันนะ เฮ้ยข้า ข้ากลัว
เออฉันทำอะไรไม่ถูกเลยจ้ะป้า
ไอ้เอ็งอย่าไปคิดมากนะลูก
โธ่
คนอยู่ก็อยู่ไป ไอ้คนตายก็ตายไป เอ็งก็ใส่ใจดูแลมันหน่อยก็แล้วกันนะอีแก้วอะ
ชาติหน้าฉันใดขอให้เอ็งเกิดมาเป็นลูกของพ่ออีกนะลูกพ่อโธ่
เอาละเอาละโอ้ยข้าใจไม่ดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้าขอตัวขอตัวกลับก่อนกันแล้วกันนะ
เออจ้าป้าเออขอบใจป้ามากๆนะขอบใจลุงกำนันมากๆเลยนะจ้าป้า
อ่ะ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  ดูแลตัวเองนะดูแลอีแก้วให้มันดีๆหลายยอด ไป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 ลูกไป อ่ะ
แม่เดินตามหลังแล้วฉันเดินนำหน้าแล้วกัน
เอ๊ะอีนี่
ไม่ฉันกลัว
เดินคู่กันไปสิวะ
ไม่เอา
อืมเอ็งมาเดินเป็นเพื่อนแม่นี่มะ
กลัว ไม่เอาหรอก ขาดเป็นสามท่อนเพิ่งจะเห็นนี่แหละ
เออ
แม่ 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 เป็นไรน่ะ นอนซมซะเป็นไข้ไง
เช้านี้ กูคงไปไหนไม่ได้แล้วว่ะผินเอ้ย โอ้ยเจ็บเนื้อเจ็บตัว
อะ
ลุกขึ้นก็มึน หัว บ้านนี้หมุนติ้วติ้วติ้ว
เดี๋ยวจะต้มข้าวต้มมาให้กินอะ
โอ้ย
นอนสักพักนะเดี๋ยวไปหาข้าวต้มให้กิน
โอ้ย เออ เออดีดีเหมือนกัน หายใจก็ไม่ออก
อ่ะแม่
โอ้ย
อ่ะกินข้าวจ้ะ
เหนื่อยใช่ไหมวะ โอ้ย
ยาอยู่นี่นะ
โอ้ย
เดี๋ยวฉันจะไปให้อาหารหมูก่อน
ผิน เอ็งเห็น เอ็งเห็นเด็กไหมเนี่ย
เด็กที่ไหนไม่เห็นมี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเดินมาหาน่ะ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 อยู่หน้าบ้าน
แม่ก็พูดไปเรื่อย
อ้าว
ตอนเช้านี่นะมันจะมีอะไรเล่าไม่มีหรอก
ข้าเห็น เนี่ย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 
อู้เพอเจอใหญ่ละเดี๋ยวฉันจะไปให้อาหารหมูก่อน
นี่ไงนี่ไงเอ็งมองสิเอ็งมองตามมือแม่
เอ อ ไม่เห็นเลยสักอย่างอะ พอละพอละไปให้อาหารหมูก่อนหมูมันหิวข้าว
อืมเอ็งนึกว่าตาฝาดเอ็งเอ็งมาดูก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกินข้าวก่อนเถอะฮู้แม่อะไรก็ไม่รู้
นี่ โอ้ยข้ากินไม่ได้หรอกนี่ข้าเห็นเด็กเนี่ย มันมาเต็มเลยเนี่ยโอ้ยทั้งผู้หญิงผู้ชายหัวจุกหัวแกละ โอ้ โหข้ากลัวว่ะ โอ้ยโอ้มันแลบลิ้นปิ่นตา
ไปเรื่อยแม่เออ
ทำท่าน่ากลัว
ต้องไปปรึกษาหมอผีซะแล้วละมั้งเนี่ย
ว้ายข้าไม่กินแล้วข้าว
ทำแท้งก็มามาก
ไม่เอาไม่เอาโอ้ยข้าไม่กิน
โอ้ย อะไรของแม่กันเนี่ย
ยาย ยาย ยายผันจ๊ะ
อ้าว ใครมาเรียกอีกละเนี่ยโอ้ยเมื่อย โอ้ยอะไรทั้งวี่ทั้งวันเลยเนี่ยมีอะไรแล้วล่ะหนู
ยายรับทำแท้งไหมจ๊ะยาย
อืม ไอ้รับนะมันก็รับนะทำไมล่ะใครเขาบอกเองเหรอเองถึงได้ตรงมาหาเนี่ย
หนูหนูได้ยินเขา เขาบอกมากันนะจ๊ะยาย
ถ้าเองแน่ใจแล้วเหรอว่าเองจะไม่เอามันไว้เหรอ
พ่อมันไม่ยอมรับนะจ๊ะยาย หนูก็เลยว่าจะเอาออก
อืม กี่เดือนแล้วล่ะ
เมนหนูไม่มาประมาณสองเดือนแล้วค่ะยาย
เออมันยังอ่อนๆอยู่หรอกอืม เองจะยังไงตัดสินใจแน่แล้วใช่ไหม
แน่นะจ๊ะยาย
หินเอ้ยหิน หิน
อะไรอีกล่ะ
มึงนี่นะ หายหัวไปวันยังค่ำ มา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  เอาลุกเข้าไปข้างใน
กำลังแต่งหน้าอยู่เลยแม่ อืม มาจ้าหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปเตรียมอุปกรณ์ก่อน
จ้า มามาได้นี่จ้าหนู
จ้ะ
อ่ะ เนี่ยนอนลง นอนซะลูก เอ็งไม่ต้องกลัวนะ ยายจะเอาออกให้ อาจจะเจ็บเจ็บหน่อย
อืม โอ้ยยาย
ไม่ร้อง อืมอย่าโอดอย่าโอย
ยาย ยาย ยายอย่าทำแรงสิยาย
ในเมื่อเองตัดสินใจเลยเองจะกลัวทำไมวะไอ้หนูเว้ย เอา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 อดทนหน่อย เดี๋ยวยายจะต้องไปทำลายอื่นอีกเนี่ยโอ้โหเนี่ยเขานัดยายช่วงบ่ายเนี่ยเองเนี่ยนานเหมือนกันนะเนี่ยยังไม่เสร็จเลยเนี่ยอีกทีนึงอ่ะ อืม
ยาย ยาย เจ็บ
อ้าวหญิง
สลบไปแล้วแม่
เออ
เดี๋ยวเขาตื่นมาเดี๋ยวก็ ให้เขาไปแล้วกันเดี๋ยวให้เขานอนตรงนี้ก่อน
อีเด็กคนนี้ใจสอเว้ยเฮ้ยเอามึงก็เช็ดเลือดเช็ดลาอะไรให้แม่หน่อยก็แล้วกัน
เลือดไหลออกมาน่ะอืม อืม ไปเถอะไปเถอะ
เดี๋ยวแม่จะเอาเดี๋ยวแม่จะเอา ไอ้มารหัวขนเนี่ยไปฝังซะ
แม่ก็เป็นตั้งหลายวันละ จะทำยังไงดีเนี่ย อะไรก็ไม่รู้อยู่ๆก็เห็นผีเห็นสาง สงสัยจะต้องไปหาหลวงพ่อที่วัดนี่ซะละ อืม ไปหาหลวงพ่อดีกว่า เงียบจังเลย หลวงพ่อ หลวงพ่อจ๊ะ
เอา
นิมนต์จ้า
ว่าไงละโยม กำลังกวาดลานวัดอยู่พอดีมีอะไรเหรอหน้าตาไม่ค่อยดีเลย
คือหนูจะมาปรึกษาหลวงพ่อพอดีแม่เนี่ยแม่หนูเนี่ยนะยายผันน่ะ
อืม
เขาไม่ค่อยสบายอะจ้ะเขาเห็นอะไรก็ไม่รู้เห็นผีเห็นสางอะไรไม่รู้ เห็นผีเด็กเห็นผีผมจุก
อืม
ไม่รู้จะทำยังไงดีอะจ้ะ มีทางแก้ไขยังไงบ้างอะจ๊ะ
เออ มันเป็นเวรเป็นกรรมนะโยม แม่ของโยม ประกอบ กิจกรรมไม่ดี นะโยมก็ต้องทำบุญให้แม่ด้วย เดี๋ยวอาตมาจะไปเอา ยันกับน้ำมนต์มาให้ แล้วก็ไปอาบไปกินดู อาจทุกอย่างอาจจะดีขึ้น นะ ยังไงก็ต้องทำใจแล้วล่ะโยมเอ้ย ในเมื่อทุกคนเกิดมาก็ต้องมีเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา มันก็รอรออยู่นี่แป๊บนึง เดี๋ยวอาตมาจะไปเอาน้ำมนต์มาให้
หลวงพ่อ งานนี้ ขอบคุณมากนะจ๊ะ
เจริญพร
งั้นหนูขอลาเลยนะจ๊ะ
ขอโยมโชคดี
แม่ แม่
เอ้ย อีผิน เอ็งไปไหนมาละเนี่ย
อ่ะ เอาน้ำมนต์มาให้กินนะแม่ไปวัดมา
น้ำมนต์
อืม
เอ็งไปหาหลวงพ่อมาแล้ว
อืม
โอ้ย
กินน้ำมนต์ซะเดี๋ยวไปอาบน้ำซะเดี๋ยวฉันผสมน้ำมนต์ให้อาบละ
โอ้ยอีผิน มึงเอาน้ำอะไรมาให้แม่กินเนี่ยโอ้ยกูร้อนร้อนอีผินโอ้ยโอ้ยเด็กอะไรมาเต็มเลยเด็กอะไรโอ้ยโอ้ยทางโน้นก็มีทางนี้ก็มีโอ้ยโอ้ยจุกแกะโอ้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เอาเฮ้ย
ช่วยด้วย
ยข้ากลัวไปไป
ใครเป็นไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยใครเป็นไร
ไป
แม่เป็นอะไรก็ไม่รู้
ออกไปให้พ้นโอ้ยอย่ามาใกล้ข้า
เฮ้ยไอ้
ไปดูหน่อยสิจ๊ะ
ไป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 
ไอ้เขียวไปดูสิเขียว
ไปไปโอ้ย
พวกเรา
เอาชิบหายแล้วเฮ้ยเร็ว
เดี๋ยวไปดูกันหน่อย
เอาไปเว้ยไปดูกันเอาไป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคอหักเลยว่ะสงสัยจะไม่รอดซะแล้ว
โอ้คอหักกันไปเรือเลย
แม่
ตายละ
แม่
เออ
แม่
หมดเวรหมดกรรมเสียทีนะเจ๊ผันเอ้ย
ใจละอีหนูเอ้ย
ลงซะเถอะว่ะ
อืม
เออ มันก็แลกมาหลายชีวิต เออ
มันเป็นเวรเป็นกรรมของมันนะไอ้หนู ยังไงยังไงเองก็ทำใจ สงบสติอารมณ์ซะ
จ้ะ
แล้วก็ ไปนิมนต์หลวงพ่อนิมนต์พระนิมนต์เจ้ามาเตรียมจะสวดเองจะเอาไว้สักเท่าไหร่แล้วลูก
สองสามวันมั้งจ๊ะ ฉันคงจะไม่ทำอีกแล้วล่ะอาชีพแม่เนี่ยฉันคงจะไม่ยึดมาเป็นอาชีพหรอก
เออดีแล้วเราวะ
โอ้ดีแล้วไม่ได้อย่างนี้ก็ดีแล้ว
เฮ้ยตาแพ้ว
ฮะ
เอ็งไปช่วยหาไม้มาต่อโลงกันหน่อยเถอะวะแล้วก็ ยกไปวัดกันวันนี้เลยกันแล้วกันนะ
เออ
เออ
บายบ้านข้ามา มีอยู่หลังบ้าน
เอาเอาเอาช่วย
อ่าช่วยกัน
ยังไง
ช่วย
ไปไป
ก็ช่วยกันหน่อย
กันหน่อย
ไปพวกเราเว้ย
นะจ๊ะ
สงสารไอ้หนูมันอ่ะอ่ะ
ไปไปเฮ้ยไปเถอะ ไปไป
คงได้ฟังกันแล้วนะครับสำหรับชีวิตของยายผัน บาปหลอน กับกงล้อชีวิตในวันนี้นะครับ คงจะเห็นกันได้ว่ากรรมสนองกันได้ ภายในชาตินี้ ไม่ต้องรอถึงชาติหน้านะครับ เราทำอะไร ฟ้าดินย่อมเห็น มันสะสมทำความดี ทำบุญเอาไว้นะครับเพื่อชีวิตของเราจะได้ดีต่อๆไปในวันข้างหน้า รายนามผู้แสดงสำหรับกงล้อชีวิตตอนบาปหลอนสำหรับวันนี้ มีดังต่อไปนี้ครับ ติ๋มกมลทิพย์เปียน้อย มดดำ เอเอ สามารถ กระต่ายดง หรือต่ายวัฒนา น้องพลอย แขกรับเชิญจาก Voice Group นะครับ จากละครสร้างเสริมจินตนาการเชียงใหม่ ต้องขอขอบคุณไว้ด้วยนะครับ ทีมงานศาลาผีดุควบคุมการแสดง และการผลิต กงล้อชีวิตจะกลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งในโอกาสหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ
แสงไฟในธรรมนำส่องใจให้ใสกระจ่าง พุทธองค์นำทางยังจุดหมาย สู่หนทางดีงามพ้นบ่วงกรรมที่เคยเวียนว่ายปลอดจากทุกข์ใดๆทางปวง